สวัสดีครับผมเข้าสู่ The Last of Us Part 1 ใน part ที่ 16 กันแล้วนะครับผม part ที่แล้วเจอเรื่องสะเทือนใจไปนะครับ ไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่ในการหาทอมมี่กันแล้ว โอเค ไป เราต้อง move on แล้วไปต่อนะครับผม ไปกันเลยเอลลี่ ถึงจะต้องตัด part กันทันหันเลย <laughs> ไปกันต่อไปกันต่อ ไปทางนี้ถูกไหม อันนี้เราจะเจอทอมมี่ไหมนะ ผมหวังว่าจะเจอนะ ปืนใหม่เหรอ มีปืนติดลำกล้องด้วย อุ๊ย
So much for this road.
พอกันทีกับการเดินทาง อ้าว
You just follow the river. It'll lead us straight to Tommy's.
แม่น้ำจะพาเราไปหาทอมมี่ได้
Come on.
มาเร็ว กระสุนผมก็ยัง ล่อยหลออยู่ดี ไม่ใช่ทางนี้เหรอ ทางลง อ๋อ โอเค ทางนี้ต่างหาก ขออนุญาตไปอยู่ตรงนี้หน่อยนะครับ
What happened between you two?
เกิดอะไรขึ้นระหว่าง คุณนะ
What do you mean?
หมายความว่าไง
You and Tommy.
คุณกับทอม มี่พวกคุณไม่ได้
You're not together, so clearly something went down.
อยู่ด้วยกัน แสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างกัน ใช่ไหม
We just had a bit of a disagreement, that's all.
เรามีความเห็นไม่ลงรอยกันน่ะ
Ah, here we go.
เอ้าอีกแล้ว
What was it about?
แล้วเรื่อง อะไรอ่ะ
Tommy saw the world one way, I saw it the other.
เขามอง โลกอีกมุมนึงส่วนฉันก็มอง อีกมุมนึงเพราะงั้นเขาก็เลยออกจากกลุ่มไฟเออร์ไฟเหรอ
And that's why he joined the Fireflies.
Yeah, your friend Marlene
เพื่อนเธอมารีนน่ะ มอบความหวังให้กับ
promised him hope.
เขา
That kept him busy for a while, but just like Tommy, he eventually quit that too.
ทำเขาวุ่นวายพักนึง แต่สมกับไปทอมมี่แหละนะ สุดท้ายก็เลิก
How was it
แล้ว เป็นไงครั้งสุดท้ายที่คุณได้เจอกัน
last time you saw him?
I believe his last words to me were, "I don't ever want to see your goddamn face again."
ฉันจำได้ ว่า ฉันไม่ อยากเห็นหน้านายอีกแล้วน่ะ เขาพูดแบบนั้นน่ะ
But he's gonna help us?
แล้วเขาจะช่วยเราเหรอ
I suppose we're gonna find out.
Well,
ฉันว่าเดี๋ยวก็รู้
with or without his help?
และเขาจะช่วยหรือไม่ เราก็ต้องไปให้ ถึง
Let's just keep going.
ไปกันต่อเหอะ ใช่ จะช่วยหรือไม่ก็ต้องไปให้ถึงก่อน ไปถูกทางปะเนี่ย เริ่มสงสัย ขออนุญาตเช็คแม่น้ำก่อนนะฮะ เรามาจากทางนี้ได้ โอเค ถูกแล้วแหละ ต้องข้ามไปฝั่งนู้นไหม แล้วรีบว่ายน้ำไปได้นะ ไม่ได้ ว่าละ เห็นไหม ผมเดาทางค่อนข้างจะเก่งเลยนะ <laughs> ว่าไปนั่น มาทางลงดีๆตรงนี้ก็มี แล้วเราไปลงอะไรแบบ พาน้องไปลุยอะไรขนาดนั้นนะ ถึงครึ่งเกมหรือยังนะ อาจจะถึงแล้วก็ได้เนาะ <laughs> ไม่แน่ใจ ยังไม่เห็นอ๋อเห็นละ นึกว่าจะไม่เจอเมืองเจออะไรเห็นละเสาไฟฟ้า ไม่ใช่เสาไฟฟ้าดิเสาไฟไอ้เสาไฟฟ้าด้วยเห็นละ เป็นเขต เขื่อนนะครับตรงนี้เป็นเขตของเขื่อน
Whoa, what's that?
โอ้นั่น อะไรอ่ะ
Right there's a hydroelectric power plant.
ดูเหมือน จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำไง
<laughs>
โรงไฟอะไรนะ
Hydra who?
It
มันแบบใช้การไหลเวียนของแม่น้ำเปลี่ยนกระแสเป็นไฟฟ้า
uses the river's movement and turns it into electricity.
น่ะ
How's it do that?
ทำได้ไงนะ
Look, I know what it is.
ฉันก็ไม่รู้
I don't know how it does it.
ว่ามันคืออะไรแต่ก็ไม่รู้ว่าทำงานยังไง
All right.
ก็ได้เราจะ ข้ามไปยังไง
How are we getting across?
มันมีวิธีอยู่แล้วเอลลี่ อ๋อห้องแบบนี้ต้องใช้มีด นี่แหละที่รอคอย
All right.
อ๋อ เจ๋ง น้องเจออะไรกัน15แล้วเหรอโอเคเดี๋ยวค่อยอัพ อ๋อน้องดูน้ำ มาดูโจทย์กัน เอาละเรามาดูโจทย์กัน อ๋อตรงนี้ให้เป็นทางเดินเหรอ เดินได้แน่นะวิ
Well, that gets us halfway.
ขอเช็คก่อน
If we get the other one up, we'll make it across.
นั่น ไปได้ครึ่งทาง ถ้าเราอันขึ้นมาได้ก็น่าจะข้ามไปได้โอเคเดินไปได้ อ๋อโอเค ให้น้องเดินผ่านเพราะฉะนั้นหน้าที่ลงน้ำอาจจะเป็นเราแล้วล่ะครับ ขอเช็คก่อนนะว่ามันมีอะไรไหมตรงนี้ถ้าไม่มีก็ต้องลงน้ำเลยทันที มันมีแพไหม แพให้น้องไม่มีนะครับแสดงว่า ต้องเป็นอะไรที่อยู่ใต้น้ำถูกไหม
Oh.
จะลองไปดูอะไร หาอะไรดูก่อนนะอ๋อ หรือผมคิดผิดว่าเป็นใต้น้ำกันนะ <laughs> ขอดูบนน้ำก่อนแล้ว ยังไม่เห็นทางให้ไปเลยอะ เป็นเขื่อนที่ใหญ่อยู่นะ มาดูกันว่าผมจะใช้เวลานานแค่ไหนในการเจอทางไปต่อ นี่อะไรอะ มันมี อากาศอะไรตรงนี้ เดี๋ยวนะ นี่เหรอ อะไรนี่เป็นอะไร มันเป็นเครื่องจักรอะไรสักอย่าง โอเค มั่วๆมาจนได้นะผมเนี่ย ก็ ใช้ได้เยอะ
<sighs>
โอเค เอลลี่น่าจะรู้หน้าที่แล้วล่ะ
All right, I need you to...
เอล ลี่ฉันอยากให้เธอหนู
I know.
รู้แล้ว
Climb onto the fucking pallet.
ขึ้นไปบนแผ่นไม้นั่นสินะ <laughs> น้องรู้งานแล้วนะ ไปกันน่าจะฝั่งนู้นเลยใช่ปะอ๋อนี่ไงนี่ไง ตรงนั้นตรงนั้นเห็นละ ตรงนู้นไม่มีทางให้ขึ้นโอเคมีแค่ขอบนี้ที่มันหัก น่าจะขึ้นตรงนี้ได้ และเป็นน้องต่างหากที่จะทำให้เราขึ้นไปได้ เอ้าทำไมมันติดอะไรอะ น้องไม่ขึ้นฮัลโหลน้อง อ๋อเดี๋ยวนะ บั๊กเหรอ กดอะไรไม่ได้เลยฮะ บั๊กเก่ง เอลลี่ เอลลี่ กดอะไรไม่ได้เลยฮะเดี๋ยว โอเคได้ละ บั๊กจริงด้วย
Go on, give it a spin.
หมุนเลย กว่าจะขึ้นไปได้ ผมต้องกดอยู่นาน พักหนึ่งเลย
Careful crossing that thing.
ระวังด้วยนะตอนข้าม
I will.
อยู่แล้วนะ แปะมือ
Teamwork.
ได้ทีมเวิร์ก แน่ เย่ด้วยมีเย่ด้วยโอเคเอลลี่ เดี๋ยวนะ อันนี้มีอะไรผมชักสงสัย มีแคมป์ มี เทปโอเคมีกรรไกร นี่ไปทางไปต่อหรือเปล่า
That's too small of a grave.
หลุมศพเล็กมาก
Forgot to leave that stupid robot on his grave.
จริงด้วยห นูลืมว่าหนูลืมวางหุ่นยนต์ไว้บนหลุมศพด้วยหนู
What should I do with it?
Ellie.
ทำยังไงกับมันดีเอลลี่
I want to talk about it.
อะไรหนู อยากคุยเรื่องนี้
No.
ไม่ทำไม
Why not?
How many times do we need to go over this?
ไม่คุย ต้องให้ บอกเรื่องนี้กี่รอบ
Things
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอด
happen and we move on.
It's just...
แล้วเราต้องปล่อยวาง มันก็แค่พอแค่นั้นแหละ
That's enough.
You're right.
ก็จริง คุณถูก หนูขอโทษ
I'm sorry.
โจเอลก็ทำใจลำบากนะเท่าที่ฟังดู
Let's get to Tommy's.
ไปหาทอมมี่กัน โอเคไปทางนี้หรือเปล่า ขอเช็คก่อนนะครับ โอเคไปทางนี้เนาะ
Oh, I'm so hungry.
หิว จังเลย
I know, I am too.
All right, next girl I see, I'm totally sure.
ฉันก็หิวเหมือนกันถ้าเห็นกระรอกอีก ตัวหนูยิงมันแน่
Let's get past this place, then we can scrounge up some food.
ออกจากที่นี่ได้ ก่อนแล้วเราค่อยไปหา อาหาร
Well, if I starve, you're responsible.
ก็ได้นะ ถ้าหนูอดตายแล้วก็
Should we head in?
เราควรเข้าไปไหม
Ain't no way around.
ไม่มีทางอ้อมเราตัดผ่านโรง ไฟฟ้า ไป
Gotta cut through the plant.
ตัดผ่านโรงไฟฟ้า เดี๋ยวนะขอดูรอบๆก่อน ก่อนจะเข้าไป จิตวิญญาณนักฟาร์มมันยังอยู่กับผมครับต้องสำรวจก่อนค่อยเข้าไป <laughs> เห็นไหมเรามาตรงนี้เราได้แผนที่ เทตันเหนือ เครือข่ายไฟฟ้าไวโอมิง สายที่ใช้ในการเชื่อมต่อ 244.05 ไมล์ เนี่ยแถมได้ของเยอะเลย ระเบิด ไม่อยากได้ ไม่อยากใส่ไม้อยากใส่อย่างอื่น เดี๋ยวค่อยไปหาอย่างอื่นมาใส่นะครับ โอเคได้เวลาไปแล้วสินะ โอเคเข้าไม่ได้แล้วก็ ไปกันเลยละครับ ทอมมี่
Don't even think about reaching for your weapon.
ใช่ไหม
Tell the girl to drop hers now.
อย่าไม่ได้คิด บอกให้เด็กทิ้งปืนเดี๋ยวนี้เอลลี่
Ellie, do as the lady says.
ทำตามที่คุณผู้หญิงบอก
Hey.
โอเค
Please tell me you're lost.
บอกทีว่าพวกนายหลงมา
Oh, we didn't know the place was occupied.
เราไม่รู้ว่าที่นี่มี คน
We're just trying to make our way through.
เราแค่อยากจะผ่านทาง ไปผ่านไป
Through to where?
ที่ไหน
You're all right.
คนพวกนี้ ไม่มีพิษภัยอะไรนาย
You know these people?
รู้จักเหรอ
I know him.
ฉันรู้จักเขา
He's my goddamn brother.
เขาเป็นพี่ชายสุดที่รักของฉันเองทอมมี่ใช่จริงด้วย
Holy shit.
ให้ตาย
How you doing, baby brother?
เป็นไงบ้างน้องชาย ให้ตายดิพี่ชาย
Let me look at you.
ขอดูหน้าหน่อย ไม่ได้เจอกันซะนานเลย
You're fucking old.
นายแก่ขึ้นนะพี่ชาย ไม่ต้องเลยนายเองก็แก่เหมือนกันนั่นแหละ
Don't happen to you, too.
This is Maria.
นี่มาเรีย
Be nice to her. She sort of
ดีกับเธอหน่อยนะเธอเป็นคน
runs things around here.
คุมแถวเนี้ย
Ma'am,
คุณผู้หญิง
thanks for not blowing my head off.
ขอบคุณ ที่ไม่เป่าหัวผมนะครับ
Would have been embarrassing, considering you're my brother-in-law.
คงแย่ละเพราะคุณเป็นพี่เขยฉันนี่นะโอ้ย ประทับใจฮะ เนี่ย
We all gotta get wrangled up at some point.
คนเราก็ต้องลงหลักปักฐานกับใครสักคนใช่ไหมล่ะพี่
Ellie, right?
เอลลี่ใช่ไหม
Yeah.
ใช่ค่ะ
What brings you through here?
อะไรพาพวกเธอมาที่นี่ เรื่องมัน
That's kind of a long story.
ยาวนะคะ
Why don't we bring him inside?
ทำไมไม่พาพวกเขาเข้าไปข้างในก่อนล่ะ
Yeah.
ใช่
You hungry?
หิวไหม
Starving.
หิวจะตายอยู่แล้ว ตาย หิวจะตายอยู่แล้วหิวแบบหิวหนักๆเลยฮะ
False alarm! They're friendly.
ไม่มีอะไร พวก นี้พวกเรา
Been dealing with raids.
เราเจอโจร
A lot of bandits in this area.
เยอะน่ะแถวนี้มีเยอะ มากเลยแต่หลังๆมานี้ก็
Been quiet for a few days.
เงียบหน่อย
The hell are you doing here?
แล้วนายมาทำอะไรที่
I thought I'd find you in Jackson.
นี่ล่ะฉันนึกว่าเจอนายที่แจ็คสันซะ
Trying to bring the plant back to life.
อีกนะ พยายามคืนชีพ ให้โรงงาน
We had it working before.
เราเคยทำงาน
One of the turbines went south.
ให้มันทำงานได้แล้วแต่กังหันมัน เสีย
Electricity, though.
เรามีไฟฟ้านะโจเอล เคยมี
We'll get her running again.
แต่เราจะซ่อมให้มันทำงานได้ไหม
No way.
ไม่จริงนะ
You guys have horses.
พวกคุณมีม้าด้วย เหรอ
We got a whole lot of them.
เรามีเยอะเลย ล่ะ
Hey, Tommy, give me a hand with this.
ทอมมี่มาช่วยหน่อยสิโทษทีเดี๋ยวกลับไปนะ
Sorry, I'll be right back.
Can I?
ลูบ ได้ไหม
Yeah, of course. He likes when you pet his ears.
แน่นอน ลูบได้
You ever ride one?
มันชอบให้ ลูบนะ เคยขี่ไหม
I actually have.
จริงๆก็เคยแหละ
When have you ridden a horse?
เธอเคยขี่ม้าด้วยเหรอ
Winston,
วินสตัน
this soldier back in the zone,
ทหาร เขตกักกันนั่นเขาสอนหนูน่ะ
gave me lessons.
You know, if you want, we could take him riding with you.
รู้ไหมถ้าอยากขี่เราพาเธอขี่ได้นะ
Awesome.
น่าจะดีมาก
There.
ทอมนั่นแหละ
Hey, thanks, Tommy.
No sweat.
เฮ้ยขอบคุณนะทอมมี่
All right, let's continue the tour.
เอาละไปกันต่อ ไปช่วยกันต่อ หาทัวร์สถานที่นะฮะน้องชายเรา
Earl?
Yeah?
เอิร์ธ
Why are you here?
อะไร ทำไมมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่าควรกลับไป
Weren't you supposed to head back this morning?
ตั้งแต่เช้าแล้วเหรอ
Still waiting on Hauser and the rest of the boys to relieve me.
กำลัง รอเฮาเชอร์กับเพื่อนเขา อยู่
Yeah, we'll be fine.
เราไม่เป็นไร หรอกแค่กลับบ้านไปหาครอบครัว
Just go home to your family.
เถอะ
Just a couple more hours.
อีกไม่กี่ชั่วโมงเอง
I'll
All right.
ผมไม่เป็นไรหรอก ก็ได้งั้นอย่าหักโหมนะ
Take it easy.
ดูเขาเป็นห่วงกันนะ ที่นี่รู้จักกันหมดเลย
Maria,
มาเรีย
Yeah, go ahead.
we're in the control room.
โอเคว่ามา
Steve's about to start it back up.
เราอยู่ห้องควบคุมสตีฟกำลังจะเดินเครื่อง
You want to come check it out?
เธอมาดูหน่อยได้ไหม
I'd rather eat with Ellie.
ฉันอยากจะกินข้าวกับเอล ลี่มากกว่า
It's my turn anyway. I'll go.
เวนฉัน พอดีเดี๋ยวไปเอง
I'll go with Go with Maria.
ฉันไปด้วย
Put some food.
ไปกับมาเรีย
Oh.
ไปกินข้าวนะ โจเอล
Come on, Ellie.
อาเธอ เอลลี่ ให้หนุ่มๆเขาคุยกัน
Give the boys some space. I'm sending Tommy over. Stand by.
ฉันกำลังส่งทอมมี่ไปหานาย รอก่อนนะ มาเร็ว
This will be the sixth time them trying to get the turbines back online.
นี่ก็ ครั้งที่ 6 แล้วที่พวกเรา พยายามจะซ่อมกังหันให้ใช้ได้
We've been here just a week, but it feels like forever.
สัปดาห์หนึ่ง แล้วแหละแต่รู้สึกเหมือนเป็นปีเลย
I got something for you.
มีของจะให้พี่ด้วยนะ
Last year I went back to Texas,
ปี ที่แล้วผมกลับไป ที่เท็กซัสกลับบ้านไปข้าวของพวกเราหายไปหมดเลย
back home. Most of our stuff was long gone. Most of it.
เกือบละเกือบหมดน่ะ
Here.
นี่
It's a little faded, but it still looks pretty good.
มันจางไปบ้างแต่ก็ยังดูดีนะ รูปซาร่า ผมก็คิดถึงน้องเลยอะ
I'm good.
ยังไหว
You sure? I mean...
แน่ใจนะแบบว่า ฉันบอกว่าไม่เป็นอะไร
Okay.
โอเค น้องเป็นห่วง นะ
I'll hold on to it for you.
งั้นผมจะเก็บไว้ให้
Tommy,
ทอมมี่
I need to talk to you.
เรามีเรื่องต้องคุยกัน
Privately.
ตามลำพัง
Yeah, okay.
โอเค ได้
Let me just check on my guys real quick.
ขอดูของผมแป๊บนึงนะ
Come on.
ไปกัน ไปช่วยน้องก่อน แล้วค่อยคุยประเด็นของเราที่จะให้พาเอลลี่ไปส่งนะครับ เป้าหมายคือจะพาเอลลี่ไปส่ง โจเอลเลยมาขอร้องทอมมี่ โอเค
I don't know what you heard, but you should see the town.
ไม่รู้นะว่าพี่ได้ยินอะไรมา แต่พี่น่าจะ
We're over 20 families strong now.
ลองดูที่เมือง
It was Maria and her father.
เรามีคนเยอะเลย เป็นเพราะ
They set up this place with the idea of being self-sustained.
มาเรียกับพ่อน่ะพวกเขาตั้งที่นี่ขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเรามีผักพืชแล้วก็สัตว์
We have crops and livestock.
เยอะเลย
Remember how we thought no one could live like this anymore?
จำได้ไหมว่าพวกเราเคยคิดว่าไม่มีใครจะรอดชีวิต แบบนี้ได้อีกแล้วแต่เราทำได้
We're doing it.
What do you do for protection?
นายป้องกันที่นี่ยัง ไงล่ะ
Adults take turns guarding the perimeter.
พวกผู้ใหญ่ก็ผลัดเวร กันป้องกัน
We even got an electrified fence.
พื้นที่เรามีรั้วไฟฟ้าด้วยนะตอนที่โรงไฟฟ้ายังใช้งานได้ นะแต่ก็ยัง
You still got to deal with infected though, right?
จัดการผู้ติดเชื้อด้วยใช่ไหม
Who doesn't?
ใครไม่ต้อง จัดการล่ะ
But it's the world we live in.
ก่อนนะ นี่แหละ โลกที่เราอาศัยอยู่
Well, maybe you don't have to be.
บางทีมันอาจจะไม่ต้องเป็นแบบนั้นก็ได้
You sound like Marlene.
นายนี่พูดเหมือนมาลีนเลย ขอไปเล่นน้อง นะ
Hey, buddy.
ไงเพื่อน
That's Buckley.
นั่นบัคลี่ เฝ้าบ้านไม่ค่อยได้หรอกแต่มีอยู่ด้วย
Not much of a guardian.
ก็ไม่เหงาดี
Good to have
เอ๊
That's a good boy.
ว่าไงเด็กดี ทาสหมาต้องหยุดแล้วนะฮะโทษโทษ <laughs> อาชีพเป็นเด้งด้วย หัวกูดบอยโอเคน้องหมาแบล็คลี่
These two geniuses are going to bring this plant back to life.
สองอัจฉริยะ นี้จะคืนชีพให้กับโรงไฟฟ้าจริงไหมพวก
We think we got it this time.
เราคิดว่ารอบนี้น่าจะได้
You don't believe us?
ไม่เชื่อเราเห รอ
I didn't say that.
ก็ไม่ได้ว่า อะไรนี่
I'll bet you $1 million it works.
ฉันพนันล้านหนึ่งเลยว่าใช้ได้
Sure,
ได้ 2 ล้านไปเลย
make it two.
We're almost ready. They just have to finish putting the shield back on.
เราเริ่มจะพร้อมแล้ว เหลือแค่ ใส่กรอบเข้าไป
No rush.
To the left. Watch it.
ทางซ้ายระวัง
Okay, that's good.
โอเค ต้องงั้นแหละ
Lower it.
เอาลงมาช้าๆมุมนี้ไม่สวย
Slowly.
<laughs> ย้ายมุมไปดูกันดีกว่ามันมองไม่เห็น ว่าเขาทำอะไรกันอยู่
All right, that's good.
เอาละ
Tommy's here.
อย่างนั้น ทอมมี่มาแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมพอ
You good to go?
1
1 วินาทีโอเค
second.
พร้อม
Okay, good to go.
You ready?
พร้อมไหมเอาเลย
Go ahead, hit it.
Here we go.
ลองเลย เอาเลย เอายัง
Woo!
อ๋อ ให้ตายเราทำได้
We did it, boys! Nice work, boys.
ทำได้ดีทุกคน
Somebody get on the horn and give Maria the good news.
ใครก็ได้ไปบอกข่าวดีให้มาเรียที
You see that?
เห็นหรือเปล่า
That's pretty impressive.
เจ๋งไปเลย
Looks like you're out $2 million.
ดูเหมือนนายต้องเสีย2 ล้านแล้วนะ <laughs> โอเค โจเอล
All right, Joel. Let's go talk.
งั้นก็ไปคุยกันเลย
It's quite the crew you got here.
คนของนายใช้ได้นะ
They're good men.
พวกนี้เป็นคนดี
This place gives them a second chance.
ที่นี่มอบโอกาสที่2ให้พวกเรา
Gives us all a second chance.
มันมอบโอกาสให้เราทุกคน
So why'd you leave Boston?
แล้วนี่ออกจากบอสตันมาตั้งแต่เมื่อไหร่
I've been on quite the adventure, little brother.
ฉันมีเรื่องมากมายเลยแหละไอ้น้องชาย
I reckon it's got something to do with that girl.
ขอเดาเลยนะว่ามันเกี่ยวข้องกับสาวน้อยคนนั้น
It's got everything to do with that little.
โอ้แน่นอนมันเกี่ยวข้องกับแม่สาวน้อยคนนั้นแหละ
Well,
งั้นก็เล่าเลย
go on then.
She's immune.
เธอมี ภูมิคุ้มกัน
Immune to what?
คุ้มกันอะไร
Oh, come on.
I've seen her.
โอ้ไม่เอานะฟัง
I know I've seen her breathe enough spores to take down a dozen men.
นะฉันรู้ฉันเห็นเธอสูดสปอร์เข้าไปนั่นก็มากพอที่จะฆ่าคนเป็น โหลได้แล้ว
I wouldn't have believed it neither.
แต่เธอไม่เป็นเลยฉันไม่ เองก็ไม่เชื่อแต่จนได้เห็นกับตา
I can show
All right.
โอเค ผมเชื่อก็ได้
Why bring her here?
แล้วพาเธอมาที่นี่ทำไม
Supposed to deliver to the Fireflies.
ฉันควรจะพาเธอไป ส่ง
Way I figure they're your boys.
ฉันเลยนึกขึ้นได้ว่านายเคย อยู่กับพวกนั้น
Finish the job, you collect the whole thing.
นายทำงานให้ จบแล้วรับค่า
I haven't seen a firefly in years.
จ้างฉันไม่เจอ พยาไฟมานานแล้วแต่นายรู้ว่าพวกมันอยู่
You know where they are.
ไหน
Now, I'm not asking for much, Tommy. I just want some simple gear,
ฉันไม่ ได้ขออะไรเยอะเลยนะทอมมี่ ฉันขอแค่ของทั่วไปพอที่ฉันตามทางของฉันไปได้
enough to set me on my way.
What makes you think I'd do that?
อะไรทำให้ พี่คิดว่า
This isn't for me, Tommy.
ให้ผมช่วย
This is for your damn cause.
นี่ไม่ใช่เพื่อฉันทอมมี่ เพื่อนาย
My cause, my family now.
ฉันต้องทำเพื่อครอบครัว
You ain't talking about some walk in the park.
นี่ไม่ได้หมาย ถึงว่าจะให้พาเธอไปเดิน เล่นในสวนหรอกนะ
Jesus, boy.
ให้ตายเถอะงั้นให้
Let Maria get some of your born-again friends to do it.
มาเรียหาเพื่อนใหม่ของนายสักคนมาทำก็ได้
They got families too.
พวกเขามี ครอบครัวนะ
Tommy, I need this.
ทอมมี่ ฉันต้องการให้นายช่วยจริง
You want some gear?
ๆ นายพี่อยากได้ของ งั้นก็หยิบได้เลย
But I ain't taking that girl off your hands.
แต่ผมไม่ขอรับช่วงสาวน้อยนั้น ต่อนะ
This is how you gonna repay me, huh?
นี่คือวิธีที่นายตอบแทนฉันเหรอตอบแทน
Repay you? For all those goddamn years I took care of us.
ตลอด หลายปีที่ฉันดูแลพวกเราดูแล
Took care. That's what you call it?
นายพี่เรียก อย่าง นั้นเหรอ
I got nothing but nightmares from those years.
ผมไม่ได้อะไรนอกจาก
You survived because of me.
ฝันร้าย นายรอดได้ก็เพราะฉัน
Ain't worth it.
ไม่คุ้มเลย
I bring you the cure for mankind.
ฉันพาทางรอดมนุษย์ของชาติมาที่ นี่ แต่นายเล่นบทน้องชายงี่เง่างั้นเห
Pissy little brother.
รอ
We ain't back in Boston.
เราไม่ได้อยู่ที่บอสตันแล้ว
You lay your hands on me again, it won't end well for you.
นายมาทำ พี่มาทำอะไรฉันผมอีกไม่ได้ มันจบแล้ว
The hell is that?
เมื่อกี้มันอะไรนะ
We're under attack.
เราถูกโจมตี
Still remember how to kill, right?
ยังจำวิธีฆ่าได้อยู่ใช่ไหม ได้ ระหว่างทางก็ฆ่ามาเยอะ